สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือชุมชนโดยรอบของเขากรูป้านะคะ เดี๋ยวเรา ดูชาวแขกเขา สูบน้ำ โอ้ย หนักไหม ให้วัวกินนะคะ โอ้ อันนี้เราก็รอให้รถข้ามนะคะ สักประมาณ 10 กว่านาที ประมาณ 10 นาทีได้นะคะ ก็จะเปิดให้รถข้ามนั่นเองเนาะ นี่ อ๋อ เหมือนที่ปราสาทเลยนะคะ เหมือนปราสาทพนมรุ้งอะไรอย่างเงี้ยที่ทำ ขึ้นมา ให้ชาวอินเดียนะคะ เจ๊ไปดูกระเป๋าหนูด้วยนะ